เดี๋ยววันนี้นะครับตามผมไปเลยครับท่านผู้ชมนะครับ ไปฟังเคล็ดลับที่ผาชูธงนะครับว่าเที่ยวผาชูธงในช่วงหน้าฝนนะครับ ควรระมัดระวังนะครับ ไปฟังเลยครับ หนุ่มเสือจะบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับให้กับแฟนเพจได้รับทราบกันนะครับ ถ้าในช่วงเดือนกรกฎาสิงหาในช่วงหน้าฝนนะครับ กรกฎาสิงหาเป็นต้นไปเนี่ย แถวบริเวณเทลเดินนี้นะครับที่ผาชูธงลานหินปุ่ม นะจะมีตัวต่อนะครับเป็นระยะระยะนะครับ แต่ก็ทางอุทยานเขาก็ดูแลนะครับเพื่อไม่ให้มาต่อยนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ทีนี้ว่า ยังไม่มีใครยังเจ้าหน้าที่ยังไม่เห็นนะครับ ว่าตัวต่ออยู่ตรงไหนอะไรต่างๆเนี่ยส่วนมากนักท่องเที่ยวก็จะโดนต่อยก่อนนะครับ ดังนั้นว่า พฤติกรรมของต่อนะครับ เวลาอยู่บริเวณรอบๆผาชูธงนี้นะครับ เวลาธงปลิวสะบัดอย่างรุนแรงแบบนี้นะครับ ตัวต่อจะมาต่อยธงนะครับ บินตอมเป็นร้อยเลยนะครับนะสังเกตดูนะครับถ้ามาแล้วนะครับ ในช่วง กรกฎาสิงหาเป็นต้นไป ของทุกปีนะครับ ถ้าเห็นตัวต่อนะครับ ต่อยธงลุมธงอยู่อย่าขึ้นไปเลยนะครับนะ ให้ถอยเลยนะครับ ถอยนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวโดนต่อยมาแล้วนะครับ